สำหรับเมนูของไก่มื้อนี้ก็คือต้มจืดวุ้นเส้นนะคะ ขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ยุ่งยากเลยค่ะ ไก่สิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนะคะ เริ่มแรกเราจะมาหมักหมูด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทยป่นจ้ะ แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันนะคะหมักไว้ประมาณ 10 นาทีต่อมาเราก็มาตั้งหม้อต้มน้ำซุปนะคะ ใส่คนอร์ของเราลงไปประมาณ2ก้อนค่ะ แล้วก็คนให้คนอร์ละลายจ้ะ พอคนอร์ละลายก็ปรุงรสด้วยเกลือซีอิ๊วขาว พอน้ำเดือดเต็มที่ก็ใส่หมูสับที่เราหมักไว้ลงไปเลยค่ะ คันมีฟองเราก็ตักฟองออกนำนะคะ น้ำซุปเราจะได้ใสจ้ะ พอหมูเริ่มสุกก็ใส่กุ้งแห้ง ใส่ดอกไม้จีน ใส่เห็ดหูหนู แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะเราจะต้มจนกว่าผักกาดขาวเราจะยุบนะคะ พอได้ประมาณนี้ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ต้มจนกว่าวุ้นเส้นสุกแล้วค่ะ แล้วก็ปิดแก๊ส แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาใส่กระเทียมเจียว ใส่ขึ้นฉ่าย แล้วก็ต้นหอมซอยลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ คือหน้าตาต้มจืดวุ้นเส้นของเรานะคะ